สวัสดีนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัด 5.6 นะครับ อันนี้สำหรับแบบ 5.6 นะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสารประกอบไอออนิกนะครับมาดูข้อ 1 นะครับ จงเขียนสูตรของสารประกอบไอออนิกที่เกิดจากการรวมตัวกันของไอออนต่อไปนี้ นั้นในข้อนี้นะครับเขาจะกำหนดไอออนบวกกับไอออนลบมาให้นะครับเราก็นำไอออนบวกกับไอออนลบมาเขียนสูตร อย่างเช่นตัวแรกโซเดียมไอออนกับ ซัลไฟต์ไอออน ทุกคนดูจากประจุได้เลยนะครับ แล้วทุกคนก็สามารถที่จะทำให้ ตัวประจุของไอออนบวกกับประจุของไอออนลบ รวมกันแล้วเป็นศูนย์เนี่ยโดยใส่จำนวนของไอออนนั้นลงไป อย่างเช่น Na ประจุบวก 1 ก็จะต้องมี Na อยู่ 2 ไอออน รวมกับ S 2ลบ1ไอออนถูกไหมครับ ประจุรวมถึงจะเป็นศูนย์ดังนั้นสูตรที่ได้ก็จะเป็น Na2S ตัวต่อไปนะครับ Ca 2บวกกับ O 2ลบประจุมันเท่ากันแล้วถูกไหมครับ2บวกกับ2ลบ อัตราส่วนการรวมกันระหว่าง Ca 2บวกกับ O 2ลบก็จะเป็น 1 ต่อ 1 ดังนั้นสูตรที่ได้ก็จะเป็น CaO ต่อไป Pb 2บวกกับ I ลบ ก็จะต้องมี I ลบ2ไอออน ดังนั้นสูตรที่ได้นะครับก็จะเป็น PbI 2สำหรับ Ca 2บวกกับ CO 3 2ลบประจุเท่ากันแล้ว อัตราส่วนการรวมกันก็จะเป็น 1 ต่อ 1 สูตรที่ได้ก็จะเป็น CaCO3 ต่อไป Ca 2บวก HCO3 ลบประจุยังไม่เท่าถูกไหมครับ แต่คราวนี้ไอตัวไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนเนี่ย มันเป็นกลุ่มอะตอม ดังนั้นเวลาเราจะระบุจำนวนเนี่ยในสูตรเราจะต้องใส่วงเล็บก่อน ดังนั้นสูตรที่ได้ก็จะเป็น Ca นะครับ แล้วก็วงเล็บ HCO3 ปิดวงเล็บห้อย 2 ต่อไป NH4 บวกกับ F ลบ ประจุเท่ากันแล้ว สูตรที่ได้นะครับก็จะเป็น NH4F Na บวกกับ NO3 ลบ ประจุบวก 1 กับลบ 1 ดังนั้นรวมกันก็อัตราส่วน 1 ต่อ 1 สูตรที่ได้ก็จะเป็น NaNO3 นะครับ Mn 2บวกกับ O 2ลบ ประจุเท่ากันแล้ว ดังนั้นสูตรที่ได้นะครับ มันก็จะรวมกันด้วยอัตราส่วน 1 ต่อ 1 จะเป็น MnO NH4 บวกกับ PO4 3ลบ NH4 บวกจะต้องมี 3 ไอออน ซึ่งเป็นกลุ่มอะตอมนั้นต้องใส่วงเล็บก่อนที่จะระบุจำนวนนะครับ แล้วก็ Mn4 บวกกับ O2 ลบ ก็จะต้องมี O2 ลบ2ไอออน ดังนั้นสูตรที่ได้ก็จะเป็น MnO2 ต่อไปนะครับข้อ 2จงอ่านชื่อไอออน ต่อไปนี้เป็นภาษาอังกฤษให้ถูกต้อง Li บวกก็คือเวลาเราอ่านชื่อไอออนบวกนะครับ เราจะอ่านตามชื่อธาตุ แล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่าไอออน แต่ถ้าเกิดว่า ตัวธาตุโลหะนั้นมีเลขออกซิเดชันได้มากกว่า 1 ค่า เราจะอ่านชื่อธาตุแล้วก็ตามด้วย เลขโรมันนะครับ แสดงประจุหรือแสดงเลขออกซิเดชันของตัวโลหะนั้นตามด้วยคำว่าไอออน ลิเธียมอยู่หมู่หนึ่งนั้น Li บวกก็จะเรียกว่าลิเธียมไอออน ต่อไป Pb 2บวก Pb มีเลขออกซิเดชันได้มากกว่า 1 ค่านั้นเราจะต้องอ่านประจุด้วยถูกไหมครับ ดังนั้นชื่อที่ได้ก็จะเป็น lead 2 ไอออน Hg ห้อย2 2บวก ทุกคนครับประจุรวมเป็น2บวก แต่มันห้อย2อยู่ ดังนั้นประจุของ H ตัวเนี้ย1อะตอมก็จะเป็นบวก1ซึ่งมันเป็นธาตุ transition มีประจุได้มากกว่า1ค่าถูกไหมครับ ดังนั้นชื่อของตัวนี้ก็จะเป็น mercury 1 ไอออน NH4 บวกก็แอมโมเนียมไอออน CO 2บวก CO เป็นธาตุ transition ก็ต้องอ่านประจุของมันด้วย ก็จะเป็นโคบอลต์2ไอออน Cu 2บวกนะครับก็จะเป็น copper 2ไอออน ต่อไปในฝั่งของลบบ้างนะครับทุกคน S 2ลบ ถ้าไอออนลบที่เป็นอะตอมของอะโลหะ เราจะเรียกชื่ออะโลหะ แล้วก็เปลี่ยนคำลงท้ายเป็น IDE ถูกไหมครับ ดังนั้นจากซัลเฟอร์ก็จะเป็นซัลไฟด์ไอออน คราวนี้ O ห้อย2ลบ ทุกคนครับออกซิเจนเนี่ยทุกคนจะคุ้นเคยกับ O ที่มีประจุ2ลบถูกไหมครับ ซึ่งก็จะเรียกว่าออกไซด์แต่เมื่อไรก็แล้วแต่ที่เลขออกซิเดชันหรือประจุของออกซิเจนเนี่ย มันมากกว่า2ลบ อย่างเช่น อย่างกรณีเนี่ย O ห้อย2ลบ1แสดงว่ามีประจุเป็นลบ1ส่วน2นะครับ กับตัวข้างล่าง O ห้อย2 2ลบ แสดงว่าอะตอมเดียวก็จะต้องเป็นลบ1ลบ1มากกว่าลบ2ถูกไหมถ้าประจุมันเป็นลบ1ครับหรือลบ1ส่วน2เนี่ย เราจะเรียกออกซิเจนในรูปของเปอร์ออกไซด์กับซูเปอร์ออกไซด์ดังนั้น O ห้อย2ลบเนี่ยจะมีชื่อว่าซูเปอร์ออกไซด์ ส่วน O ห้อย2 2ลบจะเป็นเปอร์ออกไซด์ครับ NO 3ลบอันนี้เป็นกลุ่มอะตอมก็จะเป็นไนเตรตไอออน ClO ลบไฮเปอร์คลอไรต์ไอออน HPO3 2ลบก็จะเป็นไฮโดรเจนฟอสไฟต์ไอออน ต่อไปข้อ 3 นะครับ จงเติมข้อมูล ในช่องว่างให้ถูกต้อง ตัวแรกเขาให้สูตรเคมีมา CaCl2 ให้เราเรียกชื่อนะครับ ก็จะเป็นแคลเซียมคลอไรด์นะครับ ฝั่งชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็นแคลเซียมคลอไรด์ ตัวถัดมานะครับเขาให้ชื่อมาโพแทสเซียมออกไซด์โพแทสเซียมก็คือ K ที่มีประจุเป็นบวก1นะครับออกไซด์ก็จะเป็น O 2ลบดังนั้นสูตรที่ได้จะเป็น K2O ชื่อภาษาอังกฤษโพแทสเซียมออกไซด์ ต่อไปเขาให้ชื่อภาษาอังกฤษมา copper 2 sulfate copper 2 ก็ Cu ประจุ2บวก ซัลเฟตประจุมัน2ลบนะครับก็ SO4 อัตราส่วนการรวมกันจะเป็น1ต่อ1ก็จะได้สูตรเป็น CuSO4 KCN K ก็คือโพแทสเซียม CN ก็คือไซยาไนด์ สะกดเป็นภาษาอังกฤษโพแทสเซียมไซยาไนด์ ตัวต่อไปเขาให้ชื่อมาแอมโมเนียมฟอสเฟต แอมโมเนียมคือ NH4 บวกฟอสเฟตคือ PO4 3ลบ ดังนั้นแอมโมเนียมบวกต้องมี3ไอออนนะครับซึ่งเป็นกลุ่มอะตอมก็ต้องใส่วงเล็บก่อนที่จะระบุจำนวนแล้วก็ตามด้วย PO4 ครับชื่อภาษาอังกฤษนะครับแอมโมเนียมฟอสเฟต โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต Na บวกไฮโดรเจนคาร์บอเนตเป็นไอออนลบนะครับ ประจุบวก1กับลบ1อัตราส่วนก็จะเป็น1ต่อ1 NH4 ห้อย2 SO4 ซึ่ง NH4 มีประจุเป็นบวก1นะครับ SO4 ประจุ2ลบซึ่ง NH4 ตัวนี้ชื่อว่าแอมโมเนียม SO4 เรียกว่าซัลเฟตก็จะเป็นแอมโมเนียมซัลเฟต ไอรอน T ไนเตรตไอรอนก็คือ Fe นะครับประจุ3บวก แล้วไนเตรต NO3 ลบ1ดังนั้นมันจะเป็น Fe นะครับวงเล็บ NO3 ห้อย3ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ แมงกานีส7ออกไซด์แสดงว่าประจุเป็น7บวกนะสำหรับแมงกานีสแล้วก็ O ประจุเป็น2ลบนะครับดังนั้นสูตรที่ได้ก็จะเป็น Mn2O7 ครับชื่อภาษาไทยนะครับเราก็จะใส่เลข oxidation หรือประจุไว้เหมือนเดิม ต่อไปข้อ4นะครับพลังงานการเกิดสารประกอบลิเธียมอลูมิเนียมไฮไดรด์ในแต่ละขั้นตอน ได้ดังตารางเขาบอก A ถึง I มา ดูข้อกอไก่นะครับจงเขียนสมการแสดงการเกิดปฏิกิริยาในขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงแบบดูดพลังงาน ข้อ A ใช่ไหมครับ พลังงานการระเหิดการระเหิดคือเปลี่ยนสถานะจาก ของแข็งเป็นแก๊สดังนั้น A จะเป็นการดูดพลังงานนะครับสมการที่ได้ก็จะเป็น A ในสถานะของแข็ง เปลี่ยนอลูมิเนียมขอโทษทีเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมในสถานะแก๊ส โดยพลังงานที่เปลี่ยนก็จะเป็น330กิโลจูล ต่อไป B พลังงาน ionization พลังงาน ionization ไม่ว่าจะเป็นลำดับใดๆนะครับทุกคนจำไว้เลยว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงประเภทดูดพลังงานเพราะจะต้องใช้พลังงานในการดึงอิเล็กตรอนออกแล้วทำให้อะตอมนั้นกลายเป็นไอออน ดังนั้น ปฏิกิริยาหรือสมการ B มันเป็น ionization ลำดับที่1ของอลูมิเนียม ดังนั้นอิเล็กตรอนของอลูมิเนียมนะครับจากอะตอมในสถานะแก๊สหลุดออก1อิเล็กตรอนอลูมิเนียมจะกลายเป็นไอออนบวก ต่อไป C ลำดับที่2นะครับอลูมิเนียมบวก1นะครับเอาอิเล็กตรอนออกอีก1กลายเป็น2บวก นะแล้วก็ C ลำดับที่3ของอลูมิเนียมครับก็เริ่มจาก2บวก ทุกคนสถานะสำคัญนะมันจะเป็นแก๊สหมดเลยครับแล้วอิเล็กตรอนหลุด1อิเล็กตรอน เอาอิเล็กตรอนออก3อิเล็กตรอน ต่อไปนะครับ F ต่อไป E พลังงานการระเหิดก็เหมือนกับปฏิกิริยา A ถูกไหมครับแต่ตัวนี้จะเป็นลิเธียมก็ลิเธียมของแข็งกลายเป็นลิเธียมแก๊สก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงประเภทดูดพลังงาน ionization F ก็ต้องเป็นดูดพลังงาน ลิเธียมกลายเป็นลิเธียมไอออน ครับแล้วก็พลังงานพันธะจริงๆคำว่าพลังงานพันธะนะครับทุกคนมันอาจจะเป็นประเภทดูดหรือคายก็ได้แต่ในข้อ4ตรงนี้เขาบอกว่าพลังงานการเกิดลิเธียมอลูมิเนียมไฮไดรด์แสดงว่าเราจะต้องสลายพันธะ ระหว่างอะตอมไฮโดรเจนไฮโดรเจนซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับพลังงานพันธะ ที่อยู่ในโมเลกุลของไฮโดรเจนนะครับดังนั้น G จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงประเภทดูดพลังงานนะครับเนื่องจากว่าในการเกิดลิเธียมอลูมิเนียม เราใช้ ไฮโดรเจน4อะตอมนะครับนั้นเราก็เลยต้องทำให้เกิด4อะตอมของไฮโดรเจนเพื่อที่จะหาค่าพลังงานพลังงานเขากำหนดมาในหน่วยกิโลจูลต่อโมลต่อโมลของสารตัวนั้นก็คือต่อโมลของ ไฮโดรเจนแก๊สไฮโดรเจนโมเลกุลไฮโดรเจนดังนั้น ตอนนี้เราใช้ไฮโดรเจน2โมลโมเลกุลถูกไหมครับก็เลยต้องคูณ2เข้าไป ต่อไปข้อ5นะครับทุกคน ต้องเป็นข้อ4โทษทีนะครับ สมการ ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงประเภทคายพลังงานนะครับสำหรับข้อขอ A ถึง G เป็นประเภทดูดไปแล้วถูกไหมครับ H สัมพันธภาพอิเล็กตรอนก็จะต้องเป็นคาย ดังนั้น สัมพันธภาพอิเล็กตรอนของไฮโดรเจน ไฮโดรเจน รับอิเล็กตรอนกลายเป็น H ลบนะครับ1อะตอมรับ1อิเล็กตรอน4อะตอมต้องรับ4อิเล็กตรอน ทำไมต้องรับ4อะตอมก็ในการเกิดลิเธียมอลูมิเนียมไฮไดรด์ใช้4อะตอม พลังงานที่ใช้ก็เลยต้องเป็น4คูณกับ73เนื่องจากเป็นการเปลี่ยนแปลงประเภทคายพลังงานนะครับก็เลยต้องใส่เครื่องหมายลบไปด้วย ข้อ I นะครับพลังงานรวมในการเกิดเขากำหนดมาให้เราแล้วก็คือเครื่องหมายลบแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องคายนะคราวนี้ในการเกิดมันมาจากอะไรบ้างล่ะ ลิเธียมของแข็งอลูมิเนียมของแข็งแล้วก็แก๊สไฮโดรเจนที่เป็นสารตั้งต้น นะครับแล้วก็ได้ลิเธียมอลูมิเนียมไฮไดรด์เนื่องจากเป็นสารประกอบไอออนิก มันก็เลยต้องเป็นของแข็ง นะครับพลังงานก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงประเภทคายก็จะมีเครื่องหมายลบอยู่หน้า ตัวพลังงานเมื่อเราเขียนพลังงานไว้นอกสมการนะครับ ต่อไปข้อคอควายนะครับทุกคน จงเขียนสมการโครงผลึกของการเกิดลิเธียมอลูมิเนียมไฮไดรด์ในขั้นตอนนี้ดูดหรือคายพลังงานกี่กิโลจูล พลังงานของผลึกนะครับ ก็จะต้อง มาจากไอออนบวกกับไอออนลบในสถานะแก๊สถูกไหมครับ ซึ่งตอนนี้ เขาพูดถึงการเกิด นะครับ แสดงว่าจะต้องเริ่มต้นที่ตัวลิเธียมไอออนอลูมิเนียมไอออน แล้วก็ไฮโดรเจนไอออน ซึ่งไฮโดรเจนต้องเป็นไอออนลบ นะครับ ตามจำนวนที่มันจะมารวมกันเป็นผลึกก็คือ 4 ไอออนอลูมิเนียม 1 ไอออน แล้วก็ลิเธียม 1 ไอออน เห็นไหมครับ ทุกอันสถานะแก๊สหมด แล้วเราจะเห็นว่า ไอออนบวก 4 บวก ไอออนลบก็จะเป็น 4 ลบ นั้นรวมกันจะเกิดเป็นผลึกนะครับ โดยพลังงานที่เปลี่ยนแปลงก็จะเป็นพลังงานแลคทิสนะครับ ก็จะเป็นการคายพลังงานออก เนื่องจากว่ามันเป็นการรวมไอออนแล้วเกิดเป็นผลึก คราวนี้มาดูการคำนวณหาพลังงาน เราจะต้องใช้พลังงานการเกิดจากสมการ I ก็คือลบ 6436นะครับ แล้วก็จากขั้นที่ดูดเข้าไปทั้งหมดเมื่อกี้ที่เราหามาคือ A ถึง G นะครับ ก็จะเอามารวมกัน A 330นะครับ สีน้ำเงินตรงเนี้ยมันจะเป็นพลังงานที่ใช้ในการ ทำให้อลูมิเนียมกลายเป็นอลูมิเนียม3บวก ก็คืออลูมิเนียมในสารแก๊สกลายเป็นอลูมิเนียมไอออนเพื่อที่จะเกิดเป็นลิเธียมอลูมิเนียมไฮไดรด์ถูกไหมครับ คราวนี้ ส่วน 520 ตรงนี้พลังงาน ionization ของลิเธียม ส่วนคายพลังงานออกจะมีขั้น H ถูกไหมครับ แล้วก็พลังงาน lactic นั้นก็ลบด้วย 292 ตรงนี้มาจากไหน ก็จะมาจาก พลังงานที่คายออกมาเมื่อไฮโดรเจนรับอิเล็กตรอน แต่คราวนี้ทุกคนอย่าลืมนะครับ เวลามารับอิเล็กตรอนมารับ 4 โมลอะตอม มันก็เลยต้องคูณ 4 เข้าไป เนาะ หรือตัวเนี้ยทุกคน872 มาจากไหนมาจากตรงนี้นะครับ พลังงานในการสลายพันธะ แต่เราจะต้องสลายพันธะกี่โมลครับ 2 โมลถึงจะได้ไฮโดรเจน4อะตอม มันก็เลยต้องเป็น 436 คูณ 2ดังนั้น เราก็ย้ายข้างนะครับ เพื่อที่จะหาพลังงานแลคทิชนะ ก็จะได้พลังงานแลคทิชออกมาเท่ากับ 13,176 กิโลจูล ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ ปฏิกิริยาในข้อใดใช้พลังงานเท่ากับพลังงานแลคทิชของสารประกอบลิเธียมนะครับฟลูออไรด์ ก็ดูจากสมการเลยลิเธียมไอออนกับฟลูออไรด์ไอออนเกิดเป็นลิเธียมฟลูออไรด์ที่เป็นของแข็ง แต่ตรงเนี้ย มันจะเริ่มต้นจากผลึกของลิเธียมฟลูออไรด์ถูกไหมครับ ดังนั้นมันก็จะต้องถูกเปลี่ยนเป็นไอออนบวกกับไอออนลบในสถานะแก๊ส ก็จะได้ข้อคอควายถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราดูจากพลังงานแลตทิสในปฏิกิริยาหรือในสมการคอเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงประเภทดูดพลังงานนะครับ แต่ข้อ 4 เมื่อกี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงประเภทคายพลังงาน เพราะเป็นการเกิด แต่ตรงนี้มันเป็นการทำลายผลึก ซึ่งพลังงานมันเท่ากันนะสำหรับการทำลายผลึกหรือการเกิดผลึกของสาร11เอาละครับสำหรับ แบบฝึกหัด 5.6 ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับทุกคน